วิทยาศาสตร์อ้ายว้าย หืม นี่มันลูกตาปลอมนี่นาฮิ เจนนี่เธออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย แหมก็เธออยากขวัญอ่อนทำไมล่ะคนอะไรแกล้งเหมือนเดิมทุกทีก็ตกใจทุกทีหืม รีบเอาไปคืนเลยนะ ชอบเอาของโรงเรียนมาเล่นแบบนี้ถ้าหายไปจะหามา ใช้ที่ไหน แหมทำทำทำงอนไปได้ แค่ฉันแค่ล้อเล่นน่ะ ฮะ อะไรอ่ะ ไม่มีใคร นี่นา เราคงคิดไปเองละมั้ง วันต่อมา ว้าย เจนแกล้งฉันอีกแล้วใช่ไหมเอ๊ะได้เลยนี่แน่อ่ะ ทำอะไรน่ะ ฟิว แย่ละถ้าหาไม่เจอก็เราต้องเดือดร้อนแน่ๆเลยมีหวังอาจารย์เอ็ดตายเลยหาอะไรอยู่เหรอ ให้ฉันช่วยไหม เออฉันทำลูกปลอม ลูกตาปลอมของหุ่นจำลองหายไปน่ะ ดีเหมือนกันนายช่วยหน่อยนะ หาไม่เจอเลยฉันเดือดร้อนแน่ๆครูต้องฟ้องพ่อแม่ฉันแน่เลยไม่เป็นไรหรอกหาไม่เจอก็แค่ต้องชดใช้เท่านั้นเอง เอ๊ะชดใช้ชดใช้ยังไง ฮึฮึฮึก็ชดใช้ด้วยดวงตาของเธอไงล่ะอ้า